<laughs> สวัสดีครับ นะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะฮะผ่านไปแล้วนะครับกับ matchday สุดท้ายของ ทีมจากพรีเมียร์ลีก นะฮะไม่ใช่ดิ matchday สุดท้ายยังมีคืนนี้อีกนะครับแมนซิกับเอ่อท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ว่าเมื่อคืนนี้สำหรับลิเวอร์พูลคือ นัดรองสุดท้ายนะครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะฮะ อย่างที่ดูบอกไปเมื่อวานนี้นะฮะมันเป็นเกมที่ไม่ง่าย นะครับแต่ว่าเปิดมาปั๊บดูเหมือนจะง่ายเพราะว่า นะฮะ หกสิบกว่าวิหกสิบสองวิหกสิบสามวินะฮะ มาร์ติเนส ไม่ใช่ดิผู้รักษาประตูของวิลล่า นะฮะนั่นแหละนะทีมชาติ <laughs> อาร์เจนตินาดีกรีชิมแชมป์โลกนะ นะฮะ ถวายพานให้ลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูศูนย์โอ้โห คิดว่าเออเฮ้ย น่าจะโอเคแล้วนะ แม่ หนึ่งศูนย์นะฮะสักพักหนึ่ง แป๊บเดียว นะ ยูริเตรมัน หนึ่งหนึ่ง หนูถามว่าลูกนั้นน่ะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน เข้าเป็นสามสี่คนไปหาไอ้ตัวที่เลี้ยงมาน่ะไปทำอะไรกันแล้วก็หน้าโกโล่งๆเลย พอเขาหักกลับมานี่ก็ ยูริเตรมันตะโกนเลยขอบคุณ ไม่มีใครประกบกูเลยนะฮะเต็มข้อล่อเต็มแข้ง เนี่ยมันมันมันถึงบอกว่า คือตอนเนี้ย ลิเวอร์พูลเหมือนเมื่อคืนเนี้ย ถ้าใครบอกว่าการปล่อยจอยเป็นยังไงเมื่อคืนเนี้ยเมื่อคืนเนี้ยคือลิเวอร์พูลเล่นปล่อยจอยเลย คือทำเกมรุกโอเคปกติทำไม่ได้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ย ประมาทเลินเล่อกองหลังพลาดแล้วพลาดอีก นะ สมกึกสมกักกันหน้าโก อ่ะหลังจากนั้นไม่เท่าไหร่ นะครับ ครึ่งแรกจบที่สองประตูต่อหนึ่ง อืม ก็มีการเช็ค วี อาร์ กันหลายรอบนะครับ ลูกนั้นน่ะเอาจริงๆลูกสองหนึ่งอะนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะ เราเห็นจากฝั่งนี้ไงสนามเอียงๆถ้ามองด้วยตาเปล่าแวบแรกน่าจะล้ำ ลูกแรกลูกสามอะ นี่นะ ลูกสองใครยิงโทษที มองด้วยตาเปล่าอะ ลูกลูกลูกสองอะน่าจะน่าจะล้ำนะในความรู้สึกหนูคือมองด้วยตาเปล่าแต่พอกรรมการเขาขีดเส้นมานะครับ ไม่ล้ำน่าจะลูกสองแหละนะฮะ ไอ้พอไอ้ลูกลูกสามเนี่ยไม่ล้ำแน่ๆลูกสามเช็คไลน์แล้วเมื่อคืนนี้กับกับการอ่า เขาเรียกอะไรเช็ค วี อาร์ เยอะพอสมควร มีหลายจังหวะหลายลูกนะครับแต่ก็ อ่ะจบครึ่งแรกนะครับผมนำสองประตูต่อหนึ่งหนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลทุกคนก็โอเค เออโอเควะนะฮะมาเยือนแอสตันวิลล่านะครับที่วิลล่าพาร์ค ก็นำสองหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีถึงแม้ว่าอาจจะมีการ เสียตำแหน่งนะครับ เกม บุก ติดติดขัดหรือจะเป็นเกมรับนะฮะก็อาจจะตะมึกตะมึกตะกักบ้างไม่เป็นไรแต่จบครึ่งแรกเรานำสองหนึ่งหนูถือว่าทุกคนพอใจ พอมาถึงอ่าครึ่งหลังนะครับก็ได้ไว เปิดมาปั๊บได้สามหนึ่งเลยหนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลทุกคนก็เออโอเคไว้วันนี้น่าจะสามแต้มอ่ะ ถือว่าอ่ะที่ผิดพลาดมาในครึ่งแรกให้อภัยไม่ว่ากันนะ ก็เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาก็ก็เห็นแล้วล่ะว่า ลิเวอร์พูลไม่ได้ หนูว่าไม่ได้จริงจังกับการเล่นสักเท่าไหร่ นะครับ เล่นแบบ ต่อบอลคลองบอลเพื่อใช้เวลาหมดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าตั้งหน้าตาที่จะบุกหรือว่าเฮ้ยกูจะเอาเพิ่มก็ ถ้าทำได้ก็ทำนะครับทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ติดชิ่งไปจ่ายบอลไปพาสบอลมา เคาะบอลกันที่แคบๆก็พยายามจะจะไม่รู้ว่าจะโชว์เหนือหรือจะอะไรก็ก็ไม่รู้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับเข้านาทีที่เอ่อเจ็ดสิบ สองเจ็ดสิบสามเนี่ยนะฮะ เจนคล็อปเปลี่ยนทั้งหมดสี่ตัว อ่าแต่ก่อนที่จะไปถึงการเปลี่ยนตัวนะครับหนูอธิบายให้ฟังว่าคุณเห็นใช่ไหมว่า อ่ะ เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนำสามหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหลากหลายหลากหลายหมายความว่าไงขึ้นจากฝั่งดีอาร์ตก็มี นะครับโกเมสกับดีอาร์ตประสานงานกันก็มี แต่หลักใหญ่ใจความแล้วมันจะขึ้นทางฝั่งขวาเลย นะครับ ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกอะไรอะ เทรนต์นะเทรนต์มาเอเลียตแล้วก็มาซาร่า เมื่อคืนนี้ฝั่งขวาดูไหลลื่นฝั่งขวาดูดูมีความดุดันดูมีความเข้าขากัน กันแบบ พิเศษอะ สนามเหมือนเอียงขวาขึ้นทางขวาตะพืชนะครับเพราะว่าก็จะมีในบางจังหวะที่ฮาเวียเลียตโยกไปอยู่ซ้ายบ้างขวาบ้างก็ก็ ไม่ว่ากันถือว่าเมื่อคืนนี้ฮาเวียเลียตหนูหนูมองว่า อย่างที่บอกว่าคล็อปเคยให้ออกมาสัมภาษณ์เอ่อเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เขาให้โอกาสฮาวิเลียตน้อยไป หนูก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน นะครับ คือหนูมองว่าฮาวิเอเลียตเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าหนูชื่นชอบด้วยการส่วนตัวด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะแต่ว่า คลาสบอล ความทุ่มเท energy passion มันมันมาครบหมดเวลาได้ลงสนาม ถึงแม้ว่าจะเป็นนักฟุตบอลที่ตัวเล็กแต่ขยัน นะครับขยันวิ่งไล่ขยันวิ่ง press นะครับจับบอลดี basic โอเคดีเลยนะฮะ จ่ายบอลนะครับจะไม่ว่าจะเป็น killer หรือจะเป็น cross เปิดไปคือเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลพอสมควร นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหนูถึงอยากให้เตียโก้คาตาล่าเนี่ยได้เล่นกับฮาวิเอเลียตบ่อยๆ หนูอยากให้ให้น้องเนี่ยซึมซับ คลาสบอลซึมซับวิธีการเล่นบอลของเตียโก้คันตาร่าแต่ว่าก็อย่างว่าแหละซื้อมาเจ็บก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน อ่ะ หลังจาก สามหนึ่ง ก็มาแล้วก็แก้ไปนะครับก็มีโอกาสจะโดนเพิ่มนะครับหวาดเสียวอยู่บ่อยๆหลายๆครั้งนะฮะ เล่นอยู่หน้าโกตัวเองกึกกึกกักนะฮะอาริซงจ่ายพลาด ก็มีหมดอ่ะมีทุกคนมีทุกตำแหน่งนะฮะ ในความผิดพลาด มีทุกตำแหน่ง นะครับฟันไดลากลากจะขึ้นไปเหมือนจะขึ้นภาพอ้าวลากไปติดซะอย่างนั้น เพื่อนก็ต้องช่วยแก้ไขเมื่อคืนนี้หนูบอกเลยว่าความผิดพลาดนะครับอุดมด้วยความผิดพลาดทั้งสองทีม ทั้งแอสตันวิลล่าและลิเวอร์พูลบางทีได้บอลมาครองบอลจะทำเกมขึ้นไปอ้าวเสียบอลให้เขาอีกแล้วนะครับ แต่จุดเปลี่ยน มันมาเปลี่ยนตรงที่เจอร์เกนคล็อปนะครับเปลี่ยนตัวสำรองลงมาสี่ตัว <laughs> คิดเหมือนกันไหมว่าว่า เมื่อคืนนี้ ยิ่งเปลี่ยนยิ่งแย่ ยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง คือหนูบอกแล้วว่า คือที่โจรเนี่ย ไม่ได้อคตินะยังย้ำเหมือนเดิมไม่ได้อคติแต่ทุกทุกคน ทุกคนรู้สึกมันหนูไหมเหมือนว่าคือที่โจรเปลี่ยนตัวลงมาแล้วถูกเปลี่ยนตัวออกเลย ได้ลงหรือเปล่าคือที่โจรเมื่อคืนได้ลงหรือเปล่า ฮะ เปลี่ยนฮาวิเอเลียตออกหลุยส์ดีอาร์ต อ่า ใครอะอเล็กซิสแมคลิเตอร์ออกไหมหรือว่าเอนโดออกอ่าเอนโดเดี๋ยวสักครู่นะฮะขอดูขอได้ดู อ่า นะฮะเอาดาวินลงมาแทนกักโป กาเฟนแบกมาแทนเอเลียตนะครับเคอร์ติสโจนมาแทนหลุยส์ดีอาร์ตอ่ะใช่ไปเล่นหน้าซ้ายนะครับ แล้วก็โดมินิกโซบอสไลลงมาแทนวอตารุเอนโด นะครับอืม เป็นไง แปด แปดสิบห้า สามสอง แปดสิบแปด สามสาม สามนาที คือมันก็ท้ายฤดูกาลแล้วนะก็ไม่อยากจะบ่นไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ยังไงสุดท้ายคือตราบใดที่มันสวมสวมเสื้อลิเวอร์พูลเราก็ยังต้องเชียร์ต่อไปแต่เพียงแต่ว่า กำลังอยากจะ บอกว่าเห็นหรือยังว่าทำไมหนูถึง ถึงบอกว่าเคอร์ติสโจนอ่ะถ้ามันไม่เปลี่ยนทัศนคติอ่ะมันยาก เคอร์ติสโจนมาก่อนฮาวิเลียตนะ ขึ้นจากเยาวชนมาก่อนฮาวิเลียตนะเคอร์ติสโจนอ่ะ เอเลียตเนี่ยเพิ่งซื้อมาตอนอายุสิบหก ตอนนี้สิบแปดแล้วสองปี พัฒนาการเราเห็น นะครับของฮาวิเลียตว่าเออ มันมีพัฒนาการไงมีศรีนครินทร์มีคลองตันอะไรก็ว่าไป นะครับ แต่เคอร์ติสโจนเนี่ย แรกๆขึ้นมาเหมือนจะดี ยิ่งเล่นยิ่งแย่ หนักไหมล่ะ คือตราบใดที่เคอร์ติสโจนไม่เปลี่ยนทัศนคติในการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย ครองบอลเหนือเหนือเก่าๆพยายามจะล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามคือเมื่อวานเนี้ย แล้วแบบ เนี่ยที่หนูถึงบอกว่าไม่อยากให้นักฟุตบอลคลองคลอง คลองบอลไว้กับตัวเองนานๆอย่างแม็กก้าอย่างเงี้ย เมื่อคืนเราเห็นนะว่า บางทีลิเวอร์พูลก็ทำเกมโจ๊ะจ้าโจ๊ะจ้าหนึ่งวัดหนึ่งสอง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 เนี่ยประมาณ อ่าช็อตหนึ่งเนี่ย ประมาณหกเจ็ดครั้งก็เห็นช็อตสวยๆก็มีหลายครั้ง แต่อย่างที่บอกว่า หน้าโกตัวเองอ่ะมันไม่ควรไปเล่นแบบนั้น คือพยายามจะบิวอัพเข้าใจ พยายามจะบิวอัพครองเกม ให้บอลอยู่กับตัวเองมากที่สุดเพราะว่ามันจะหมดเวลามันจะได้แบบผลาญเวลาไปเข้าใจ <coughs> ขออภัยครับแต่ในเมื่อ คุณ มันล้าไง มันล้า นะฮะไม่รู้ว่าล้าหรือว่าจะไปติดทรงแบบ เหนือทรงเก๋าหนูก็ไม่เข้าใจนะครับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ลูกนั้นไม่ควรเล่นแบบนั้น คือถ้ามันมาโดนนาทีแปดสิบแปด แปดสิบเก้าโดนสามสองอ่ะ มันยังไม่เท่าไหร่แต่นี่มึงโดนแปดห้า สองสามสอง แปดแปด สามสามแล้วเกือบแพ้ด้วย เกือบแพ้ด้วยท้ายเกมคือไม่เอาเฮียเลยเอ้ยโทษ ไม่เอาอะไรกันแล้ว ครับก็ ไม่ได้ไม่ได้โมโหโกธาอะไรมากมายเพราะว่าถ้าเมื่อคืนนี้คล็อปโดนใบเหลืองก็ นัดสุดท้ายที่เล่นแอนฟิลด์คล็อปจะไม่ได้คุมทีมข้างสนาม ก็เลย คือคล็อปก็ไม่ได้ออก action โมโหโกธาอะไรมากนักเพราะว่าถ้าเมื่อคืนนี้เจอกันคล็อปออกมาด่าผู้ตัดสินหรือว่ามาตำหนิผู้ตัดสินหรือว่า ใส่อารมณ์ passion มากไปคล็อปจะโดนใบเหลืองและ สะสมใบเหลืองครบ แมตช์ที่ คุมทีมในบ้านนะสุดท้ายเจอกับวูฟแฮมตันจะไม่ได้ลงคุมทีมเพราะฉะนั้นคล็อปก็เหมือนแบบสีหน้าตัดมาที่คล็อปคล็อปก็แบบ ปลงๆอ่ะคล็อปแบบปลงอ่ะ เอาเอา เอาเต็มที่พวกมึงเอาเอา ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าลูกทีมหรือไม่ได้ตำหนิอะไรแต่อย่างใดนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับ คือเข้าใจแหละมันเป็นเกมที่ไม่มีความหมายแล้วนะครับ อย่างที่หนูบอกไปเมื่อวานนี้นะฮะ แรงบันดาลใจหรือ passion หรือเรื่องราวที่จะมัน มันลงสู่เกมเพื่อจะทำให้เกมมันเมามันหรือว่า วิลล่าก็มีมากกว่า มันมีความหมายกับวิลล่ามากกว่าลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลไม่มีความหมายเลยแล้วก็คือเตะ ให้มันครบโปรแกรมสุดท้ายจะแพ้อีกสองนัดก็ไม่ได้หลุดที่สามถูกไหม แต่ก็นั่นแหละนะฮะยังไงก็ควรควรจะเล่นเห็นใจแฟนบอลบ้าง <laughs> นำสามหนึ่งมึงมาเสมอสามสามเพื่อแพ้สี่สามนะ และนี่คือแต่หนูไม่อยากให้ด่าครอป เข้าใจ มันต้องมันต้องตำหนิตัวนักเตะเองด้วยว่าคล็อปให้โอกาสลงไปแล้วก็ไปเล่นแบบเนี้ย คือจะบอกจะด่าคล็อปอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าคล็อปก็อยากให้โอกาสหลายๆคนที่แบบยังไม่ได้ลงถูกไหม คือคล็อปก็อยากบริหารจิตใจลูกทีมแหละ อ่ะ ดาวิดลงมา ลงมาทำไม่ได้ใช่ไหมแต่ลงมาก็มี ลูกกับดักล้ำหน้าไปยิงตะคมเลยแต่ล้ำนะฮะ ก็เห็น โดมินิกโซบอสไลก็มีจังหวะจังหวะหนึ่งที่ทำสวยนะฮะกับ กับซาร่า แทงวันทูขึ้นไปแล้วก็ไปชิปนะฮะ เกือบจะข้ามตัวผู้รักษาประตูแต่ก็ไม่ข้าม นะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับหนูไม่ได้อะไรมากมายแต่แค่อยากจะอธิบายให้ฟังว่าเหตุผลอะไร ทำไมเราถึงได้เสมอกับอ่าแอสตันวิลล่าทั้งที่เราควรที่จะเป็นผู้ชนะ ก็นั่นแหละเนี่ยเนี่ย เกมแบบนี้คือการปล่อยจอย <laughs> ที่หลายคนพูดว่าอืมปล่อยจอยเนี่ยเกมแบบนี้คือการปล่อยจอยนะครับก็คือไม่เอาแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะเสียก็ไม่เป็นไร นะครับได้ก็ดี ก็ถือว่า เป็น อีกแมตช์หนึ่งที่ที่ ผู้เล่นของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่ได้เล่นดีสักเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าก็ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียด บุกไปเยือนเขานำเขาสามหนึ่งมาเสมอสามสามก็โอเคพอรับได้นะครับ หรือว่าใครคิดเห็นเป็นยังไงนะพิมพ์มาบอกกันได้นะครับอ่ะ มาคืนนี้นะครับเป็นศึกที่หนูเชื่อว่ามันมีความหมาย ที่สุดอีกนัดหนึ่งสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ คืนนี้นะครับตีสองในบ้านเราโดยประมาณนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับจะเปิดเปิดบ้านนะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ เรือรบสีฟ้าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งตอนนี้เป็นที่สองของ ของ อ่า ตารางนะครับ ก็ มันเป็นเกมที่มีความหมายอีกเกมหนึ่งมีความหมายมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ่า มันมันเสมอไม่ได้ วันเนี้ย ต้องชนะเท่านั้น แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องชนะเท่านั้น ถ้าเสมอ นะครับ เสมอก็ได้แต่ว่ามันจะไปเหนื่อยนะสุดท้ายเพราะว่าอาร์เซนอลเขามีแต้มต่อด้วยประตูได้เสียเนี่ยสามลูก ถ้าเสมอ นะครับ แล้วก็นัดสุดท้ายต่างคนต่างชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องยิงให้ได้มากกว่าอาร์เซนอลสามลูก เข้าใจไหมอธิบายให้ฟังคร่าวๆเผื่อใครไม่เข้าใจ ตอนนี้ประตูได้เสียอาร์เซนอลนะบวกสามถ้าเทียบกับแมนซิตี้นะเหนืออยู่สามลูก สมมุติว่าวันนี้สมมุตินะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำได้นั่นคือเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่ากับว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลจะมีแต้มห่างสามแต้ม อ่าและประตูได้เสียสามประตู นัดสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลงทำศึก กับเวสต์แฮมในเอติฮัดสเตเดียมบ้านตัวเอง และอาร์เซนอลลงทำศึกกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในบ้านตัวเองซึ่งทั้งสองทีมทั้งเวสต์แฮมและเอเวอร์ตันไม่มีผลแล้ว เวสต์แฮมก็ไม่ได้ไม่ได้ลุ้นถึงขนาดไปคือฟอร์มหลังๆก็แย่อะไม่ได้ลุ้นอะ ส่วนเอเวอร์ตันก็รอดตกชั้นแล้ว ก็อยู่ที่ว่าสปิริตของทีมเขาจะเล่นยังไงแค่นั้นเอง สุดท้าย นะครับสมมุติว่าถ้า แต้มนำห่างสามแต้ม ลูกได้เสียนำห่างสามลูก หนูยกตัวอย่างให้ฟัง แมตช์สุดท้ายนะครับ เปิดมา จบครึ่งแรกอาร์เซนอลนำ หนึ่งศูนย์ สมมุตินะ แมนเชสเตอร์ซิตี้คุณจะต้องยิง ถ้าอยากจะนะถ้าอยากจะ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก อันดับแรกคุณต้องยิง สี่เม็ด ถ้าต่างคนต่างชนะนะแต่ถ้าอาร์เซนอลเสมอแน่นอนแมนซิชนะก็แมนซิแชมป์เลย หรือว่าแมนซิเสมออาร์เซนอลชนะอาร์เซนอลก็ชนะแชมป์เลย หนูยกตัวอย่างให้ฟัง เข้าใจง่ายๆใช่ไหม มันจะเริ่มเกมสุดท้ายด้วยผลต่างประตูได้เสียสามลูกและ คะแนนสามคะแนน เปิดมาสมมุติว่าแมนซิตี้นะฮะครึ่งแรกยิงปุ้ง นะครับนาทีที่เก้านาทีที่สิบแปดนาทีที่สามสิบห้า ครึ่งแรกนำสามศูนย์ อาร์เซนอลยิงนาทีที่ยี่สิบแปดอ่ะอ่ะสามสิบหกก็ได้อ่ะสามสิบหก อาร์เซนอล จะถ้าจบแบบนี้อาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ เพราะว่าผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่ง แต่ถ้าสมมติจบครึ่งหลังอ่ะสมมตินะ แมนซิแม่งถล่มเวสต์แฮมเลยอ่ะห้าเม็ด อืมห้าเม็ด เสร็จปุ๊บอาร์เซนอลครึ่งหลังมายิงเอเวอร์ตันเพิ่มอีกหนึ่งเม็ด ถ้าอย่างเงี้ย แมนซิตี้บวกอีกห้า อาร์เซนอลบวกอีกสองผลต่างประตูได้เสียเนี่ยเท่ากัน ทีนี้เขาจะมาดูว่าใครยิงประตูได้มากกว่า จะเป็นแชมป์อันนี้คือจะเป็นอีกเบตหนึ่งลึกๆนะครับ ก็ถ้าใครรู้แล้วกราบขอโทษนะฮะอันนี้บอกสำหรับคนที่ยังไม่ทราบ นะครับ การตัดสินแชมป์ของพรีเมียร์ลีกเป็นแบบนี้ นะครับก็คือถ้าผลต่างประตูได้เสียเท่ากันนะครับเหมือนว่าบวกหกสิบห้าลูกอ่ะ แมนซิตี้ก็บวกหกสิบห้าอาร์เซนอลก็บวกหกสิบห้าเขาจะมาดูว่าสองทีมเนี้ยใครทำประตูได้มากกว่ากันผลคนที่ทำประตูได้มากกว่าก็จะเป็นแชมป์ไป ซึ่งฤดูกาลเนี้ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำประตูได้มากกว่าอาร์เซนอล แต่อย่างที่บอก ก็เสียมากกว่าอาร์เซนอลเหมือนกันแต่เขาไม่ได้นับประตูเสียไงเขานับแค่ประตูได้ เกมรุกคุณทำประตูได้มากแค่ไหนคุณก็เป็นแชมป์ไป หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับอ่ะ ทีนี้มาพูดถึงรูปเกมนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในคืนนี้นะฮะจากความคาดเดาของหนู นะครับ ก็ หนูมองหนูมองว่าด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับแต่ที่อังกฤษเนี่ยเขาก็บอกกันว่า แฟนสเปอร์อยากให้ทีมตัวเองแพ้นะเพราะไม่อยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์ หนูไม่รู้มันมันมันเมามันมันเข้มข้นขนาดนั้นเลยหรือ แต่สำหรับหนูอะ หนูมองว่ามันก็เป็นความเป็นความคลาสสิกนะ ถ้าสมมติ โอเคสเปอร์อาจจะ ทำได้เสมอหรือว่าชนะแมนซิตี้ในบ้านเพราะหลังๆมาก็คือแมนซิตี้เนี่ย เขาก็ตกระกำลำบากกับสเปอร์เหมือนกันนะครับเจอกับสเปอร์ทุกครั้งกลายเป็นก้างขวางคอไม่ได้แบบไม่ได้แบบของที่กินง่ายคล่องคลอ นะครับทำความลำบากยากเย็นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันสำหรับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนูมองว่าถ้าสมมติ มันก็ คือตอนนี้สเปอร์ก็ต้องทำเพื่อตัวเองด้วย เข้าใจใช่ไหม ต้องทำเพื่อตัวเองด้วย มันไม่ใช่ว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าสเปอร์ ทำให้แมนซิตี้สะดุดได้ มันเป็นความคลาสสิกของของพรีเมียร์ลีกอีกปีหนึ่งตรงที่ว่า อืม คู่แค้นร่วมเมืองนะทำเต็มที่แล้วก็หยิบชิ้นปลามันนะครับหยิบแชมป์พรีเมียร์ลีกหยิบยื่นให้กับเดอะกูนเนอร์หรือว่าอาร์เซนอล หนูว่ามัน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 คลาสสิกดีนะ <laughs> ปีนั้นเขาจะคุยกันอีกสิบปีข้างหน้าปีนั้นน่ะที่ แข่งกันสามทีมอ่ะลิเวอร์พูล อาร์เซนอลแมนซีแล้วลิเวอร์พูลไปหลุด สี่ห้านัดสุดท้ายอ่ะ มึงได้แชมป์เพราะกูนะเออ <laughs> หนูไม่รู้เขาจะมีขิงกันหรือเปล่าต่างประเทศไม่รู้เหมือนกัน ถ้ากูไม่ชนะซิตี้หรือกูไม่เสมอซิตี้มึงไม่ได้แชมป์หรอกโธ่ อาร์เซนอลบอกอ่ะมึงก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่นะ มึงต้องทำเพื่อตัวเอง นะฮะมึงก็ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวกูอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงมีความขิงกันน่าดูนะครับ แต่ก็หนูเชื่อว่ามันเป็นเกมที่เมามันอะ ฟันธงลงสกอร์ นะครับ หนูยังเชื่อว่า อันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะต้องบอกก่อนกราบขอโทษแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้หนูมีความเชื่อส่วนตัวว่าวันนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะสะดุด สะดุดนี่ไม่ถึงขนาดแพ้นะ แค่เสมอนี่ก็ยากแล้ว จริงๆกับการลุ้นแชมป์นัดสุดท้ายนะ ข้อแม้อย่างเดียวเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าคุณอยากจะกำชะตาชีวิตด้วยตัวเอง และทำให้ ทำให้ความกดดันของลูกทีมเนี่ย เบาบางแทบจะไม่มีก็คือคุณต้องชนะนัดนี้ สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนูมองว่า นัดนี้กับนัดเจอเวสต์แฮมเนี่ยนัดเนี้ยแม่งกดดันกว่า อันนี้มุมมองส่วนตัวนะ มันกดดันกว่าเพราะว่า อาร์เซนอลเขาทำไปแล้วอะ ตอนนี้แมนซิตี้แต้มยังอยู่ในกลางอากาศอะ แก้มแต้มมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะแล้วกูจะหาได้ไหมล่ะกูจะได้ป่ะล่ะ เข้าใจเกมในมืออะมีอยู่เข้าใจ แต่ว่ามันได้หรือเปล่าล่ะ แล้วหนูก็ไม่เข้าใจฟุตบอลมันเป็นอย่างเงี้ย มันมันไม่มีประหยัดยางตายตัวมันเป็นตรรกะแบบเรามันไม่มีตายตัว อ่ะสเปอร์เล่นไม่ดีแพ้มาสี่นัดติดอ่ะล่าสุดเกือบตายกว่าจะชนะไอ้ทีมตกชั้นไปแล้วอย่างเบอร์ลี่ได้ อ่ะเกือบตายหัวหกก้นขวิดต้องไอแบ็ค ให้เซนเตอร์ขึ้นมายิงประตูชัยเยอะแยะมากมายนะครับ ใครจะไปรู้ วันนี้แมนซิตี้มันอาจจะสะดุดกับสเปอร์ก็ได้ เนี่ยมันคือความความมีมนต์เสน่ห์ความมีมนต์ขลัง ของฟุตบอล ไอ้ที่เขาบอกว่าลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ไง ทำไมเราถึงชอบดูฟุตบอลทำไมถึงชอบดูกีฬาฟุตบอลเพราะว่า มันมีความ หักมุม หักเหลี่ยมเฉือนคม ก็ ในฐานะแฟนลิเวอร์พูลนะครับนะฮะที่ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าจะส่งครอปด้วยความภาคภูมิใจที่สุด นะครับ ก็ขออำนวยอวยชัยให้กับอ่าอาร์เซนอลอันนี้ขออนุญาตส่วนตัวนะส่วนตัวหนูรู้สึกว่าหนูอยากให้อาร์เซนอล เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบแมนซีนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้แมนซีได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าเลือกได้ นะครับในฐานะที่ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์แล้วอยากให้แชมป์เนี้ย เกิดขึ้นกับใคร ขอพูดในปากเต็มคำว่าหนูอยากให้เกิดขึ้นกับทีมเดอะกูเนอร์ อาร์เซนอล เขาควรที่จะกลับมา ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นศักราชใหม่ในการรุ่งเรืองได้แล้วนะครับอาร์เซนอลเพราะว่า หนูได้เคยเห็นในยุคที่อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์เอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่งเรืองแล้วฟันฝ่าฟันกันนะ มึงมั่งกูมั่งมึงมั่งกูมั่งมึงมั่งกูมั่งอันนี้หนูรู้สึกว่า มันควรที่จะ เปิดโอกาสให้กับแฟนอาร์เซนอลเขาได้ขึ้นมา เขาได้ขึ้นมาลืมตาอ้าปากบ้างนะครับนานแล้วที่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จกับ กับคำว่าพรีเมียร์ลีก นะฮะ ก็ก็อันนี้จากใจนะจากใจจริงๆว่าหนูอยากให้อาร์เซนอลได้แต่ว่าสุดท้ายถ้าใครจะได้ก็ยินดียินดียินดีด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับแล้วก็ ฝากไว้นิดนึงนะครับ อ่า Watch Party นะครับ วัน สุดท้ายของฤดูกาลนะครับเราไปเจอกันที่ อ่า For in Love นะครับตมสองสี่ห้าถ้าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะ หนูอยากให้ไปนะครับเราจะไปร่วมส่งเจอร์เก้นคล็อปด้วยกันนะครับก็จะมีทั้งพี่ตังกุยนะครับพี่ชี่เฮียเต็กพี่จอม แล้วก็หนู ใครกัน อ่าไปกันหลายคนนะครับน้ำมงน้ำแมวก็น่าจะไป นะครับก็ เรียนเชิญนะครับตอนนี้หนูอยากให้ทุกคนหนูอยากให้มันบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นจริงๆเข้าใจแหละครับนะฮะแฟนทีมอื่นก็ไปได้นะแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลก็ไปได้ถือว่า อ่าไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมอะไรแต่สุดท้ายแล้วนะฮะคล็อปเขาก็เป็นโค้ชในพรีเมียร์ลีกเขาเป็นคู่แข่งของคุณมาโดยตลอด ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่คล็อปจะ ทำงานกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วเขาคงไปเดินไปตามเส้นทางของของเขาเองนะครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับไปร่วมกันส่งคล็อปนะครับถ้าเป็นเดอะคล็อปหนูอยากให้ไปนะครับไปเจอกันและเดี๋ยวหนูมีอ่า มีของไป ในงานนะก็มีแจกอยู่แล้วเสื้อเสื้อลิขสิทธิ์แท้นะครับของลิเวอร์พูลฤดูกาลใหม่ด้วย แต่สำหรับตัวหนูเองก็มีของไปเหมือนกันนะครับอยากให้ทุกคนไปร่วมงานกันเยอะๆแล้วเจอกันครับ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะหนึ่งแสน sub และเดี๋ยวหนูก็จะมีของรางวัลให้กับลูกเพจเหมือนกันนะขอบคุณทุกคนมากๆครับ บ๊ายบาย